เอิร์ธเคลื่อนไหวแล้วล่ะค่ะล่าสุดดร.นัทให้กำลังใจลงท้ายอย่างพีคเลยล่ะค่ะเมื่อวันที่ 3 พฤศจิกายนที่สน.พญาไทนายวิศววิทย์วงศ์มลบหรือว่าเอิร์ธนักแสดงหนุ่มพร้อมทนายความส่วนตัวนำพยานหลักฐานเข้ามาพบพนักงานสอบสวนสน.พญาไทตามหมายเรียกกรณีปรากฏตามภาพวงจรปิดเป็นผู้เคลื่อนย้ายรถหรูเครือข่ายพนันออนไลน์ไปเก็บไว้ที่โกดังไม่มีชื่อซอยบางใหญ่บางกุละ 4 หมู่ 5 ตำบลบางม่วงอำเภอบางใหญ่จังหวัดนนทบุรีโดยเจ้าตัวนั้นยืนยันว่าตนเองไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเครือข่ายการพนันแต่อย่างใดโดยนายแทนไทยเพียงผู้เดียวที่รู้จักกันในฐานะที่นายแทนไทยนั้นเป็นลูกค้าตามปกติมาแบบหลายเดือน แล้วก็ต่อมาได้มีการยืนยันว่าไม่ได้ขับไปที่โกดังตามที่เป็นข่าวอย่างแน่นอนเพราะตนต้องไปงานวันเกิดเพื่อนที่ทองหล่อต่อนั่นเองค่ะนอกจากนี้สถานที่ที่ตนไปรับรถมากับเจ้าหน้าที่ตำรวจเขาตรวจค้นแล้วปรากฏว่ายืนยันเป็นคนละสถานที่กันโดยจุดที่ไปรับรถอยู่ใกล้ๆกับโชว์รูมในย่านเลียบด่วนนั่นเองค่ะล่าสุดหนุ่มเอิร์ธได้เคลื่อนไหวถึงกรณีข้างต้นอีกครั้งหนึ่งผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัวเป็นภาพขณะให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนพร้อมทั้งระบุว่าวันนี้ผมได้เดินทางมาให้ปากคำในฐานะพยานเป็นที่เรียบร้อยตามหมายเรียกที่แจ้งมานะครับเจ้าหน้าที่ก็ต้อนรับดูแลเป็นอย่างดีตัวผมก็ให้ความร่วมมือด้วยความยินดีอย่างยิ่งครับขอบคุณพี่ๆสื่อมวลชนทุกท่านเลยที่สละเวลามาและขอบคุณทุกกำลังใจจากทุกๆคนครับที่มีให้กันเสมอผมขออนุญาตเป็นตัวแทนจากร้านในฐานะผู้จัดการร้านและฝ่ายขายว่าตัวผมและร้านนั้นเป็นผู้ที่บริสุทธิ์ไม่มีความเกี่ยวข้องใดๆกับเรื่องดังกล่าวทั้งสิ้นขอบคุณครับท่ามกลางแฟนคลับและคนใกล้ชิดเข้ามาให้กำลังใจกันอย่างล้นหลามหนึ่งในนั้นก็คือดร.นัท ณัฐวุฒิเข้ามาให้กำลังใจด้วยเราไม่ได้ทำอะไรผิดเราก็ยืนได้แบบแข็งแรงอยู่แล้วครับพี่นั้นเป็นกำลังใจและอยู่ข้างเอิร์ธเสมอแต่ขอโทษพี่ลบเบอร์เอิร์ธไปแล้วยังไงก็ตามก็คงต้องติดตามเรื่องนี้กันต่อไปยาวๆค่ะ